Rainbow Dragon เดี๋ยวนะมังกรสีรุ้งเหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเคนะครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกแล้ว ครับผม เกมฮูฮูนะครับวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับผมสับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำและในวันนี้เรามากันใน Minecraft View Mod Jujutsu Kaisen นี่ครับผม ก็เราจะหายไปพอสมควรเลยนะครับผมสับ mod นี้นะก็คือผู้พัฒนาเนี่ยเขาพัฒนาหนักไปทาง Demon Slayer ซะมากกว่านะครับผม Jujutsu นี่ก็เลยแบบว่าปล่อยไปสักพักหนึ่งเลยนะ แต่ในที่สุดเจ้า mod นี้เนี่ยก็ได้รับการอัปเดตแล้วนั่นเองครับผมนะซึ่งขอบอกเลยว่ามีของเจ๋งๆมากมายเลยทีเดียวเชียวคือผมก็ต้องขอพูดตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมนะว่าผมไม่ได้อ่านมังงะของ Jujutsu Kaisen มานะครับผมทำให้แบบว่าอาจจะให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดบ้างก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับผมแต่ก่อนไปเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค เพื่อการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผม ไปกันเลย โอเคครับผมนะ และนี่ก็คือของที่อัปเดตมาในครั้งนี้เองครับผม นี่ก็มาเป็น2กล่องกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมคือผมจะแยกแบบว่าให้มันเห็นชัดๆนะครับนะและฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นกล่องของ ฝั่งดีอะเอาไงเป็นตัวดีอะว่างั้นเถอะนะครับนะส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นของอสูรเอ้ยเขาเรียกว่าไงคำสาป มึนไปหมดแล้วนะครับนะเป็นของคำสาปนะครับนะ ability เนี่ยก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยโอเคเรามาเริ่มจากทางฝั่งดีก่อนเลยแล้วกันนะครับผม นี่ก็มีประมาณนี้นะครับถือว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่มันก็พอมีแหละนะครับนะแถมเจ๋งด้วยนะครับโอเคเรามาเริ่มกันอย่างแรกเลยดีกว่านั่นคือนี่ครับผมนะพลังคุณไสยของน้องเมกุมินะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่รีวิวไปแล้วไม่ใช่เหรอวะเจ้าเมกุมิเนี่ยก็ใช่ครับผมนะแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยมีอัปเดตสิ่งหนึ่งที่เราตกค้างไว้นั่นก็คือนี่ครับผมอ้าวเป็นภาษาญี่ปุ่นขอเปลี่ยนแป๊บโอเคครับผมนะนี่เป็นการกางอาณาเขตนั่นเองครับผมนะแต่ว่าของน้องเมกุมิเนี่ยคือเป็นการกางอาณาเขตที่ไม่สมบูรณ์นะครับเหมือนในอนิเมะเลยนะโอเคเดี๋ยวจะเอามาให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรนะเสกทดลองมาก่อนเอานี่ครับนะเสกคำสาปมา mod นี้ไม่ดีจริงว่ะเสกคำสาปกลางแจ้งได้นะครับนะสุดยอดเลยนะโอเคครับนะมาเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะ1 2 3นี่ เป็นควันดำๆรอบๆตัวกันนะเห็นไหม มันจะมีแบบว่าหมาป่าออกมาเต็มไปหมดเลยครับนะเขาเรียกว่าไงสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับนะต้องเรียกให้ถูกเลยนะเต็มไปหมดเลยนะครับนะซึ่งมันก็เหมือนในอนิเมะเลยใช่ไหมใช่แหละนะครับเหมือนเป็นการกางอาณาเขตที่ไม่สมบูรณ์นะคือเกือบแล้วเท่นะครับเห็นไหมโอ้โหตายหมดเลยนะตายเกลี้ยงนะครับแต่ตัวนี้ มันรอดไปได้ไงก็ไม่รู้นะส่วนใหญ่ก็ตายหมดนะครับผมนะก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสับอาการกางอาณาเขตของน้องเมกุมิก็ไม่มีอะไรมากนะเอามาให้ดูเฉยๆโอเคนะมากันต่อที่ชิ้นต่อมานั่นก็คือเจ้านี่ครับผม นี่ แอ๊กเมยเมยมันก็คือขวานของคุณเมยเมยนั่นเองนะครับนะถ้าเกิดว่าใครนึกภาพไม่ออกจริงว่าเป็นตัวละครตัวไหนอ่ะเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ดู1 2 3อ่ะตัวนี้แหละไอ้ที่หน้าเงินอ่ะที่หน้าเงินอ่ะว่างั้นเถอะนะครับผมนะก็โอเคอ่ะลองไหมลอง ability ไหมเอ๊ะ ไม่มีอ๋อไม่มี ability ครับนะก็คือตี อ๋อจะตีแบบมันมีไอ้นี่ฟันอยู่โอ้แล้วฟันเร็วโอ้ โหเดี๋ยวนะแล้วโอ้โหฟันเร็วมาก โอ้โหเร็วจริงโอ้โหแล้ว damage ไม่ได้น้อยนะตีที่25หมดนะ โอ้แต่โหดโหดถือว่าโหดมากดู <laughs> ความเร็วแบบนี้มันอะไรกันก็ถือว่าเป็นความที่เท่ดีนะครับนะมองเผินๆนี่เหมือน Stormbreaker ยังไงก็ไม่รู้ แต่ช่างมันเถอะนะครับโอเคเราต่อมา 3ชิ้นสุดท้ายของเราคราวนี้มาเป็น spawner กันเลยทีเดียวเชียวนะครับเรามาเริ่มจากชิ้นแรกกันเลยดีกว่านั่นก็คือ Broom Spawn Egg นี่ครับผม เห็นแบบนี้เลยคนอาจจะสงสัยนะครับผมนะว่าเฮ้ย broom มันแปลว่าไม้กวาดใช่ไหมพี่เป็นคำตอบก็คือใช่ครับผมนะเจ้านี่ก็คือไม้กวาดของน้องน้องแม่มดอะ <laughs> อารมณ์แบบไม้กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างนั้นนะครับผมนะโอเคซึ่งถ้าเกิดว่าเสกมามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ เป็นไงไม้กวาดไหมมันก็เป็นไม้กวาดนะครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่ไม้กวาดธรรมดาเพราะมันคือไม้กวาดพิเศษที่เราสามารถขี่ได้นั่นเอง นี่ เป็นไง โอ้โหขี่ไม้กวาดโคตรเท่นะครับผมนะไม่ใช่แค่นั้นเว้ยแต่มันสามารถบินได้ด้วย นี่ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับแต่มันก็มีข้อเสียนะครับข้อเสียมันคือเห็นไหม มันลอยค้างเลยนะครับแต่มันจะไม่แบบว่ามีการลดระดับหรือว่าเราจะไม่สามารถควบคุมแบบขึ้นลงอะไรอย่างนี้ได้นะครับมันคือแบบว่าเราวางระดับไหนเนี่ยมันก็จะเป็นระนาบไปเลยนะครับเห็นไหมพอผมวางที่สูงเนี่ยมันก็จะเห็นว่าผมสามารถบิดได้นะครับนะก็ถือว่าก็ใช้ได้แหละนะครับเหมือนกับว่าเติมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะโอเคผมนะตัวต่อมาอะไรเนี่ย ไบค์เหรอ เฮ้ย โอ้เท่ว่ะเดี๋ยวนะอ๋อเป็นมอไซค์กันนะอุ้ยมีเสียงด้วยเฮ้ยไม่เป็นละสินค้าขึ้นเป็นเด็กแว้นบึ้นๆดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่ละผิดเรื่องนะครับนะไม่ใช่ละนะก็เอ้ยถือว่าเท่นะเห็นไหมแต่มอไซค์มีระเบิดได้ด้วยนะครับนะเอ้ยเท่ว่ะเอ้ยดูดิมันมีแบบหลักกิโลเมตรด้วยอ่ะ เฟี้ยวอ่ะแต่แบบว่าแต่มอไซค์นี่ดีนะเวลาปล่อยมือแล้วแบบ เบรกแบบเบรกเอสเลยนะครับโอ้โหนี่มียานพาหนะมาถึง2ชิ้นเลยนะเนี่ยไม่ธรรมดานะครับนะแล้วก็โอเคก็มาแล้วสับชิ้นสุดท้ายของฝ่ายดีนั่นก็คือ spawn ของอะไรเนี่ยโซโตมุระ เอ๊ะอ๋อ นี่มันอาจารย์ป่ะ ใช่ไหมเป็นอาจารย์ที่อยู่ในอนิเมะนะครับที่แบบว่าที่เป็นอดีตรุ่นพี่ของจุนแปป่ะ น่าจะใช่นะครับนะโอ้โหแล้วดู คือต้องมีพุงด้วยไหมคือเขาต้องแบบทำพุงมาด้วยนะแบบเก็บรายละเอียดจริงๆเลยนะครับผมนะไม่ธรรมดาป่ะเห็นไหมแต่ประเด็นคือใส่มาทำไมวะคุณพี่ทำอะไรได้นะอ้าวอาจารย์ได้อะไรเนี่ย handkerchief ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับทำอะไรก็ไม่ได้นะอ๋อเอามาแปะได้นะครับผมนะแต่ เอาแปะทำเพื่ออะไรมาถามดิ แปะไปแล้วได้อะไรวะโอเคครับนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับไอเทมของฝั่งดีเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งของคำสาปกันบ้างดีกว่าผมโอเคผมเรามาต่อกันที่ฝั่งคำสาปกันเลยดีกว่าและนี่คือไอเทมของทางฝั่งคำสาปเลยครับผม ดี โอ้โหก็เยอะไปเยอะนะครับนะอย่างที่บอกว่าไอ้พวกนี้คือ ability มันเยอะจริงๆพัฒนาทำได้ขนาดนี้แล้วก็สุดยอดแล้วแหละนะเรามาเริ่มจากคำสาปของน้องฮานามิเลยดีกว่า ก็ฮานามินะครับนะคือไม่ใช่ข้าวเกรียบโรยเพื่อนแต่อย่างใดนะแต่ว่ามันเป็นไอตัวต้นไม้อ่ะ นึกภาพออกนั่นแหละนะครับแล้วดู ประเด็นคือภาพปกแบบฟุ้งฟิงมากเห็นไหมมองไม่ออกเลยนะครับผมว่ามันเป็นพลังของคำสาปนะก็โอเคครับนะเรามาลอง ability กันไหมดูซิว่าของเจ้านี้เนี่ยมันจะมีดีแค่ไหนเชียวนะครับผมนะโอเคมาเริ่มกันที่กระบวนท่าแรก Attack 1 1 2 3โอ้ยอ๋อมาเป็นต้นไม้ครับนะเป็นการแบบดึงลากต้นไม้ขึ้นมาใช่ไหมอันนี้จำได้อยู่นะครับเคยเห็นอยู่นะโอเคต่อมาAttack 2อันนี้จะเหมือนกับว่าจะออกเป็นวงกลมป่ะ ใช่ไหมนี่มันจะออกเป็นวงกลมเมื่อกี้ออกเป็นแนวตั้งใช่ไหมอันนี้ออกเป็นวงกลมรอบๆตัวนะครับนะแล้วก็โอเคอันที่3อะไรเนี่ย Offering Flower อ๋อเป็นการแบบชาร์จพลังแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวนะโอ้แล้วมันเอาหน้าดินไปหมดเลยเหรอเดี๋ยวนะเอาใหม่ลอยรอบหนึ่งรอบ เฮ้ย โอ้โหแล้วดูโคตรเฟี้ยวเห็นไหมแม่งเปลี่ยนรอบๆเป็นดินแบบไอ้นี่หมดเลยอะท่านผู้ชมมันเอาพืชออกไปหมดเลยต้องแบบนี้สิวะเฮ้ยบูรณานี่ใส่ใจละเอียดมากนะเดี๋ยวนะขอลองอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งมาเนื้อร่ำ ฮึบปาก เฮ้ย เจ๋งว่ะดูดิ หายหมดเลยโอเคมีแค่สามกระบวนท่าเนอะมันน้อยไปหน่อยอ่ะเสียดายนะแต่ว่าเท่นะแต่ละกระบวนท่านี่แม่งเจ๋งจริงว่ะโอเคไปต่อกันที่ตัวละครถัดมาเลยดีกว่านั่นก็คือจากอนนั่นเองครับผม น้องดากอนหรือว่าไอ้ตัวก้อนๆอ่ะที่น่ารักน่ารักนะครับแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับนะว่าน้องเขาเนี่ยเป็นถึงคำสาประดับพิเศษเลยทีเดียวเชียวครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ability ก็ต้องไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับโอเคมาดูกันที่ ability แรกเลยดีกว่า1 2 3อ๋อเป็นการแบบผลักออกไปใช่ไหม แบบอันนี้ครับแบบชื่อท่าสึนามินะครับนะก็คือแบบว่าเป็นการแบบผลักออกไปอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าโดน damage อยู่นะเห็นไหม ไม่ธรรมดานะครับถือว่าดีอยู่นะก็รู้สึกว่าจะเกี่ยวกับน้ำมาน้องตัวเนี้ยดูจากลักษณะน้องเขาเหมือนปลาหมึกเลยเปล่าโอเคกระบวนท่าที่2อะไรเนี่ย Death Swam เฮ้ยอ๋อแบบปลาฉลามเหรอโอ้เดี๋ยวนะปลาฉลามน่ารักมาก ดู โอ้มาทั้งกองทัพเลยทีเดียวเชียวแบบนั้นดูคือไม่รอดอ่ะบอกเลยอย่าหารอดนะขนาดนี้ โอ้โหแม่ปล่อยมาแบบนี้เลยนะครับปล่อยแบบไม่เกรงใจคนเลยทีเดียวเชียวแม่งตัวนี้เจ๋งกว่าที่คิดว่ะแล้วก็เอ้ามีแค่สองกระบวนท่าเหรอ โอ้เสียดายนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะก็ถือว่าก็น้องเขามีแค่สองกระบวนท่าจริงๆเนอะต่อมานะนี่ก็คือพลังของมิชิสเนะนั่นเอง ก็ คือผมไม่รู้จะพูดไงก็ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวดีหรือตัวร้ายนะแต่ก็ขอตีเป็นฝั่งตัวร้ายไปก่อนแล้วกันนะเอาตีประมาณนี้ไปก่อนนะครับนะโอเคก็สับ ability ใหญ่ๆเนี่ยเราเห็นกันแล้วนะว่ามันก็คือสายฟ้าใช่ปะมาลองดูกันดีกว่านะครับ1 2 3นี่ โอ้โหแล้วดู คือแบบแล้วมันบุ๋มไปเลยเหรอ โอ้โหนี่มันพลังอะไรกันพลังทำลายล้างอะไรกันโอ้โหโคตรแรงลงทีนี่เป็นหลุมเลยทีเดียวเชียวนะครับนะแบบไม่เจ๋งว่ะไม่ธรรมดานะครับนะโอเคเมื่อกี้ thunder แล้วอันนี้อะไรเนี่ยเมื่อกี้ thunder อันนี้ lightning มันต่างกันยังไงวะ อ๋ออะไรนี่แบบเป็นแบบ อ๋อแบบเป็นคลื่นอะไรอย่างงี้นะครับแบบโจมตีง่ายๆสบายๆนะเมื่อกี้แบบมาตุ้มเลยทีเดียวเชียวนะครับนะแต่ก็โอเคอุ้ยอันนี้ Heavy Thunder ไหนลองดูสิ Heavy Thunder ว้าว โอ้โหเดี๋ยวไปปลดล็อก skill มันเยอะแยะเลยเนี่ย เฮ้ยแรงว่ะ โอ้ยแรงจริงแรงจริง แต่เสียดายเดี๋ยวนะ damage มันไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะมันกระจายนะผู้ชม damage มันกระจายนะครับมันค่อนข้างกระจายนะเหมือนกับ random อ่ะเป็นการ random นะครับนะอุ้ยแต่ถ้ามันแรงแล้วก็ขยายวงกว้างอยู่นะโอเคนะและ ability ของตัวละครสุดท้ายที่จะมารีวิวกันนั้นก็คือ Curse Speed Manipulation นั่นเองครับผม ก็ซับใครงงนะครับแต่อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นน่าจะเป็นของน้องเกนโตะปะไม่แน่ใจนะครับแต่ก็น่าจะใช่คือในซีรีส์น้องเกนโตะเขาไม่ได้แบบว่าฉายแสงอะไรใดๆก็เลยแบบว่ายังไม่ค่อยเห็น ability สักเท่าไหร่นะครับแต่ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นของน้องเกนโตะเขานะครับโอเคเรามาดู ability กันเลยดีกว่ามา1 2 3เฮ้ย อ๋อกลายเป็นลูกบอลเนี่ยผมนะอ๋อเป็นการแบบเอาคำสาปยัดใส่ลูกบอลปะเฮ้ยเดี๋ยวนะผมขอลอง ผมลองจุนแปรได้ไหม อยากเสกออกมาน้องสงสารน้องโอเคไหนลองดู เฮ้ยได้ว่ะเดี๋ยวนะแล้วมันเก็บได้มากแค่ไหนวะ สุคุนะเดี๋ยวก่อนสุคุนะเดี๋ยวค่อยลองฮานามิได้ไหม ฮานามิ เฮ้ยฮานามิเก็บได้ เกินเดี๋ยวนะอาสุคุนะ สุคุนะได้ไหมสุคุนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะมันจะได้ทุกตัวเลยเหรอวะเจ๋งว่าโอ้โหแม้แต่สุคุนะก็ไม่เว้นนะเนี่ยเดี๋ยวนะท่านี้มันจะโกงอะไรเบอร์นั้นปะฮะแต่ก็เอาความจริงก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกนะครับนะอันนี้คือแบบว่าเป็นในเกมไงในเกมก็น่าจะต้องแบบเวอร์ไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็โอเคต่อมามีท่าต่อมาไหมเนี่ย มีโอเคเรามาดูท่าที่2กันดีกว่า1 2 3เฮ้ย ตะขาบอ่ะ โอ้โหขนลุกเดี๋ยวนะ เฮ้ยดูดิมันทำมาเหมือนมากท่านผู้ชมอ๋อแล้วแบบมีติดพิษด้วยเวลาแล่นผ่านโอ้โหปล่อยรัวๆปล่อยรัวๆนี่คือแบบโคตรโกรัวๆเลยนี่โอ้โหโคตรโกนะครับโอเคเดี๋ยวเราตีจำตีเลย ตายโอ้โหมันกลายเป็นสุนัขละถือว่าผู้ตายปั้นดีมากนะครับแต่แอบขนลุกนิดนึงนะโอเคนะหมดยังอ่ะยังไม่หมดอ่ะมีอีกไหนท่านี้มีอะไรดีจัดมา เอ๊ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มันคืออะไร มันคือ เดี๋ยวนะทำไมมันเหมือนปลาหมึกอะ อารมณ์แบบเหมือนปลาหมึกยักษ์เลยนะครับนะอ๋อแล้วแบบโจมตีออกมาโจมตีเงี้ยหรอ โอ้โหจะแบบวงกว้างนะแต่ damage น้อยนิดนึงอะ damage น้อยไปนิดนึงนะครับอุ้ยจะโจมตีวงกว้างนะ ไม่ธรรมดาเจ๋งว่ะสุดยอดสุดยอดนะครับเดี๋ยวโอเคหมดยัง ยังอีกอันนี้อะไรเนี่ย Rainbow Dragon เดี๋ยวนะมังกรสีรุ้งเหรอขอลองดู โอ้โห อะไรวะเนี่ยมังกรสีรุ้ง มันใช่เหรอวะมันใช่เหรอดูโอ้แล้วแบบเอาหางสะบัดโจมตีด้วยโหด เฮ้ยเฟี้ยวนะเนี่ยเดี๋ยวนะ แต่ผมไม่เข้าใจมันมีพลังนี้จริงเหรอมังกรสีรุ้งไม่เชื่อจะสูมันไปไกลขนาดนี้เลยเหรอวะไม่รู้เหมือนกันนะครับใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะและก็วนกลับมากระบวนท่าแรกเรียบร้อยแล้วนะครับผมนั้นก็ประมาณนี้สำหรับกระบวนท่าของคำสาป โอเคนะครับแล้วก็จบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว mod Jujutsu Kaisen กันในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมนะ ก็ถือว่าอัปเดตใหม่เนี่ยก็อัปเดตหลายๆอย่างเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับผมนะก็คือว่าจริงๆเขาไม่ได้อัปเดตเข้ามาทีเดียวหรอกผมดองนะ คือไม่มีเวลาทำสักทีนะครับผมก็เลยดองไว้สักพักหนึ่งนะก็จะเห็นว่าเห็นไหมมีอัปเดตหลายอย่างเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับพอเป็นผู้พัฒนาเดียวกันเนี่ยมันก็มีพวก achievement อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมเห็นไหมมันก็มี achievement เหมือนกันนะเว้ยแบบว่าให้เล่นเป็น survivor อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าผมจะยังไม่เล่นนะครับผมจะรอแบบว่าให้บอทมันสมบูรณ์กว่านี้สักเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับนะก็โอเคครับตอนนี้ผมkoontang gamerz ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม bye จ้า